หลังจากที่เราเก็บผักหวาน ถือว่าได้หลายเติบแล้วครับเราก็สิเพียงพอนะครับทำการเดินทางกลับไปนะครับ โอ้เสียงนี้วะ ไปนะครับ ถึงสถานที่ที่เขาจะ ลงไปเอา ผักหวานนะท่านว่ามื้อนี้เขามาเปลี่ยนสถานที่นะครับ ด้านล่างเป็นเหว บกสูงนะครับ ไปลองเบิ่ง ด้านล่างเป็นเหว เขาเปลี่ยนหม่องนะครับมื้อนี้ เป็นหม่องเก็บ ไป นะครับเส้นทางมื้อนี้เขาเปลี่ยนเส้นทางไหมหลังจากมื้อนั้นไปสุสาน มื้อนี้เขามาลงเขาซั่นว่า ไปเส้นทางลงเขานะครับ เขาจะค่อยๆไต่ ลัดเลาะตามเส้นทางป่าไผ่ ปุ๊บลงมาโอ้โห <laughs> โอ้ป่าไผ่ เนี่ยหาหน่อไม้พร้อมเนาะมีหน่อไม้ปะ หน่อไม้บ่มีหน่อไม้บ่มี โอ้นี่นะครับ สถานที่ ที่จะพากันมาเก็บผักหวาน ค่อนข้างจะอยู่ในเขานะครับเฮ้ย บ่แม่นทางลงพู้นนะครับสองสามคนนี่พุ่น บริเวณนี้จะเป็น แบบว่า มองหาอยู่หากินนะครับ เป็นปีนในเขาในหุบเขา ลงไปยังก็ตีพ่อ เขาลึก ลึกก็นี่อีกนะครับ ลึกลงไปเรื่อย แต่เขาจะหยุดอยู่เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่ามันสิ อันตรายเกินไป ไป ปล่อยเป็นป่าไผ่ค่อยๆย่าง นี่นะครับต้นผักหวานเขาเจ้าเก็บไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะทีมงานเขา เราจะเอาชีวิตรอดในการเก็บผักหวานมื้อนี้ ในหุบเขา ใส่ผักหวาน นี่ส่วนมากที่เป็นต้นลำไยเขาเจ้า นี่อาจารย์ต้อมแม่มห้อยเขาเจ้า เขามาเก็บก้อนเขานะครับเนี่ยพี่น้อง
เอาแต่ยอดนี้เนาะ
เขาเจ้ามาเก็บก้อนเขาไปอีกหนานั่นประมาณเกือบ มือหนึ่ง
เขาไม่ยอดน้อยๆแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะย้อนหน่อยเพราะแบงนี่ย่อยก็นี่กำลังเสียบนี่ ย้อน นะครับนี่กำลังปรุงมากำลังไป
มันมันบวบเนี่ย
อันนี้เนี่ยเขาเจ็บเบิดแล้ว
ไหน
เขาเหลือ น้อยๆที่มันโป่งเนี่ยเขาเจ็บเบิด
นี่นะครับ โอ้นี่หลายอยู่ นี่
นี่ยอดน้อยเขายอดนี้เขา
งามงามงามดู
เอาไปหมดแล้ว
เพิ่งอาจารย์ต้ม
ใช่นะคนเจ็บเนี่ย
วางเลย
ใช่จะบอกอะไร
มึงผู้เจ็บหนุ่มชัยภูมิ
โอ้ ปิดหนาก่อน
หนุ่มชัยภูมินั่นวะ
ปิดหนาก่อน
เนี่ยด้านล่างเป็นหุบเขา ลงไปด้านลึกเรื่อยลึกเรื่อยขึ้นอีก โอ้ลงไปบ่ไหวนะครับลึกเกินไป นี่ บักม่วงก็มีแล้วนี่ ต้นบักม่วงบ้านนี้เสียอย่างเดียวนะพี่น้อง
มือหมดแดง
บ่มีมดแดงนะครับ บ้านนี้
แล้วมึงมีหมากมีหมดแดงเลย
มีอาหารเกือบทุกอย่างนะครับอาหารเมืองไทยเพราะว่าสภาพอากาศ
ไม่เก็บข้างล่างข้างล่างเลย
เหมือนกันที่ยันทุกอย่าง เสียอย่างเดียวนะครับบ่มีมดแดงถ้ามีมดแดงคือที่ เป็นที่เอียงที่ว่าหันสามาก
คือหมดแดงกับได้การเลยล่ะ
คือมดแดงนี่เขาที่ คือที่หา สอยไข่มดแดงไปขาย นะครับอาจารย์ต้อมเราเก็บได้ หลายละอาญาเราเตรียมถุงแล้วนะ บ้านเขาบูว่าปัจจุบันโลเขาขายโลจากบาทตามตลาดนัด แต่ว่าอยู่นี่นะครับเก็บลงไป เก็บตรงนี้กับบ่เบิด
อยู่โคเบิดปะขายหมด
เนี่ยนะครับมีแต่หย่อนงามๆนะครับหย่อนนี่พูด หลายครับ
คนไต้หวันเขากินบ่วะ
คนไต้หวัน
ผักหวาน
ก็น่าได้กินนะ
ป้าเขาบ่กินบ่
คนไต้หวันนะครับบ้านเขาเจ้าผมบ่แน่ใจว่าเขาเจ้าสิกินบ่กิน
ยอดผักธรรมดาสิเนาะ
มันเป็นยอดผักธรรมดา นะครับนี่
แต่ไทยเขามันคือว่าธรรมดาไว้ยอดผักขนาด
ผักดิน
ไทยเขานี่เป็นผักที่ว่า
เออ
แซ่บเลย
แซ่บหลายแม่นบ่
มันไม่ยอดข้าวกินเนาะ
นะครับนี่ บรรยากาศรอบๆนะครับด้านล่างเป็นหุบเขาค่อนข้างสิยามคืนนี่ คือสิวังเวงน่าดู
โอ้หลายคนวะดูปะ
หลายๆนะครับวันถ้าผมเก็บเล่นๆก็ยังได้เป็นกำมือแล้ว ก็ยอดงามๆนี่ผักหวานนะครับ
ฝากกดติดตามกด Subscribe
แม่ม เอานะครับนี่คือการเก็บผักหวานของ แรงงานไทยในไต้หวันเพราะว่า มันหลายเหลือเกินนะครับ
รู้เหรอ
คือว่าเก็บตรงไหนก็บ่เบิดมื้อนี้ ถ้าไปขายได้คือสิดีนะแต่เขาสิเก็บไปพอกินแต่เขาก็สิหัก ให้มัน
แตกไหม
แตกไหมนะครับอีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาจะมาว่ากันไหม ฮะพอละมั้งนะเก็บงานนี้ก็ได้เบิดแล้วนี่ นะครับนี่แม่นี่ผักหวานเบิดนะครับต่อไปนี่ต่อหน้าผมนี่
มียอดอู้ดอกนี้ป่ะ
เดี๋ยว หัวหน้าเราดิ
นี่ตอนนี้
เก็บนะครับ
ลีเลยเล่นแบบนั่นเลย
เก็บนาลีเลย
ยอดที่คืออยู่เนี่ยอวบๆนี่เลย
อยู่นี่ อาหารนะครับ สมบูรณ์ สมบูรณ์ครับเพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนมาหากินหรอก บ้านคนบ้านไต้หวันเองก็ บ่หากินนะครับบ่เพิ่นเขาเจ้าคือสิบ่กิน หน้าบักม่วงบักม่วงก็หลายหน้าลำไยก็ลำไยก็หลายนะครับนี่ มีสุอย่าง บรรยากาศรอบๆนะครับ
ปลาอะไรเดี๋ยว
ปลาก็หลายลำไยก็หลายนะอีกสักครู่บักม่วงก็มี
อยู่ผมวันเด้อพี่น้องเอ้ยหลายหลาย
เนี่ย
เก็บเจอไหนก็บ่เบิดผักหวานน่ะ
ได้ครับ หลังจากที่เขาเก็บผักหวาน ถือว่า ได้หลายเตือนแล้วครับเขาก็สิเพียงพอนะครับทำการ เดินทางกลับไปแล้วต้ม
โอ้โห
ไป เดี๋ยวพายายสำรวจบริเวณรอบๆนี้ครับ โอ้อันนี้เขามาในเขานะครับในบนเขาของแท้นะครับ ด้านล่างเป็นเหว แล้วก็เป็นพวกต้นมะม่วง ของเขาเจ้า บ่ฮู้ว่ามันเกิดเองหรือคนปลูกนะผมว่ามันน่าจะเป็นการเกิดเองมากกว่านะครับ มะม่วงนะครับแล้วก็เป็นต้นทุเรียนเอ้ยบ่แม่นบ่ผิด ต้นลำไยบ่ผิด <laughs> โทษนะครับด้านล่างเป็นกอไผ่ กอไผ่บักใหญ่ ไป มองลงไปนะครับเป็นเหวลึก นู่นนะครับอย่างลึกเลย กล้องบ่สามารถแพนเห็น นี่อยู่ติดทางนะครับนี่ เราเลยเป็นแม่น้ำด้านล่างนะครับเนี่ยเป็นแม่น้ำอยู่ด้านล่าง ไป ไปทางฝั่งนี้ ไปขึ้นมานี่ หลังจากที่เขาเก็บผักหวาน ถือว่า ได้หลายเตือนแล้วครับเขาก็สิเพียงพอนะครับทำการ เดินทางกลับไปแล้วต้ม